เงาลุงหงอกไม่เห็นเนาะ ทุกคน จะมีเงาทุกคน มีใครบ้างที่ไม่มีเงา ไม่มี ทุกคนจะมีเงา มนุษย์ที่ไม่มีเงาเลยนะ มีมนุษย์พันธุ์พิเศษอย่างเดียว มนุษย์คนนั้น ใครรู้จักชื่อบ้าง ใครครับ
แวมไพร์ แวมไพร์
พูดใหม่ครับ
แวมไพร์ครับ
แวมไพร์ มีใครคิดต่างบ้าง มนุษย์ที่ไม่มีเงาเชิญครับนะ พูดใหม่ครับ ลุกขึ้นมาครับ ใครนะครับที่ เป็นมนุษย์ที่ไม่มีเงา
พระพุทธเจ้าครับ
มีใครเห็น ตรงกันยกมือขึ้น พระพุทธเจ้าคือมนุษย์พันธุ์พิเศษที่ไม่มีเงา ขอบคุณมากครับคุณมนุษย์ คิดได้ยังไง
ผมในสมองผมคิดถึงศาสดาครับเลยก็คิดว่าพระพุทธเจ้าครับ
ความจริงคือ พระพุทธเจ้านั้นได้เสด็จดับขันธปรินิพพานไปเรียบร้อยแล้ว ภาษาชาวบ้านเรียกว่าเผาไปแล้ว จะเป็นมนุษย์ไม่มีเงาได้ยังไง อธิบายเพิ่มเติมดูสิครับ
เขาเป็นแบบ เขาเรียกไงอ่ะ เป็น ที่พระเจ้ายังได้ไหม
โอเค เป็นหน้าที่ของลุงหงอกเนาะ
คล้ายๆแบบ ครับ
ฟังให้ดีนะลูก ลุงหงอกจะเล่าให้ฟังว่า พระพุทธเจ้าคือมนุษย์ที่ไม่มีเงา ยังไงนะครับ ลองฟังพร้อมๆกันครับเอาลองไปก่อน โอเคครับไป ขอบคุณมากครับที่บอกเปิดประเด็นแล้ว มนุษย์ไม่มีเงาคือพระพุทธเจ้า ต่อมาก็เป็นรายละเอียดส่วนที่ลุงจะเล่าให้ฟัง จริงๆแล้ว คำว่าพระพุทธเจ้า ถอยหลังไปหนึ่งก้าว คือนักบวชผู้ยิ่งใหญ่ ยิ่งยงและมีแต่ความเป็นอหังการ ยิ่งใหญ่เพราะว่า พระองค์ประสูติมา เกิดมา เป็นลูกพระมหากษัตริย์พระองค์เดียว มีทุกอย่าง ไม่เอาสักอย่างเดียว ยิ่งใหญ่มาก ในประวัติศาสตร์ของการเป็นมนุษย์โลกใบนี้